สวัสดีพี่พี่ FC นะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ทุกคน โอ้สวัสดีครับละโอ โอ้ก็ไม่ได้เจอกับพี่ๆนานแล้วล่ะโอ้ก็ป๊าป๊าแล้วก็ไม่ว่างสักทีหนึ่งอ่ะป๊าป๊าทำงานเยอะเกินไปล่ะ ไม่ได้มา เป็นเดือนแล้ว พี่แว่น แว่น แว่น แว่นไปทำอะไรอ่ะ มานี่ก่อนเร็ว โอ้ก็อยากหาพี่ๆแหละแต่ว่าป๊าป๊าแล้วก็ไม่มีเวลาเลยล่ะ ไหนโชว์หน้ารอก่อน โชว์หน้ารอก่อนเร็ว โอ้ยโอ้ก็เป็นคนหล่อแล้วล่ะโอ้โหโอ้โหมานั่งเล่นกองทรายป๊าป๊าเพิ่งเอาขึ้นแล้วก็มาเอาลงกันหมดเลย ไม่ได้เจอกันเป็นเดือนเลยนะเนี่ย ใช่ไหมโอ้ โอ้ย จากหมากลายเป็นหมูแล้ว ไอ้ตาหมู อันนี้อ้วนขนนะ อ้วนขนหรือเปล่าโอ้โห พี่แว่น แม่ดิ๊กไปไหนแม่ดิ๊ก เอาตกใจเลย ตกใจอะไร โอ้ แม่ทำอะไรอ่ะ แม่ก็ตกใจหมดเลยอะแม่นะตกใจ ตกใจหน้าแม่ฉีดมาแม่นะเลยตกใจ มันรู้อยู่เดี๋ยวมันไปทำ ไม่ลืมหรอก ถ้าลืมไปว่าไม่ โอ้มะละกอต้นเบลอลูกเบลอเลยอ่ะ มันพันธุ์อะไรวะตัวนี้เนาะ ลูกใหญ่กว่า ทุกต้นเลยเนี่ย โอ้เป็นอะไรอกหักเหรอ อกหักรักคุดเหรอ ฮะ อกหักเหรอครับ คุณชายเอ้า คุณนายไปนั่งทำอะไรอยู่ตรงโน้นน่ะมดกัดดากก็เด้อ เดี๋ยวก็จะได้ลงหน้าดากนะ <laughs> มาเร็ว พี่ว่าน แว่นมาหาน้องเร็ว พี่ว่านเราก็ไม่รักโอ้เลยเหรอ พี่ว่านไม่มาหาโอ้เลย อ๋อ <laughs> โอ้จะล้มอ่ะไม่ใช่เสียงรถตาหรอกโอ้อันนี้ออกดอกแบบสวย เนี่ยต้นงาช้างเนี่ย พี่โอ้ปะ โอ้ โอ้ครับปะ ปะไปหายาย ปะเร็ว อะเร็วเร็วเร็ว อะเร็ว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  ไม่รู้เหรอ มันข้ามแล้วนะ มันข้ามแล้วนะ โน่นบรรยากาศเป็นยังไงไปดูซิหลังบ้านเนี่ย หลังบ้านเป็นยังไงบ้างนะ โอ้มีคนมาหาปลาด้วย เขาจนจะทำ ไอ้นั่นเสร็จแล้วอะ ไม่ได้ออกนอกบ้านเลยแต่ตา ทำกำแพงกั้น เรียบร้อยเลยออกนอกบ้านไม่ได้เลยทางข้างหลังบ้าน เอ้า คุณชายนี่ถ้าแม่ไม่ไปเนี่ยคือไม่ไปนะนี่ โอ้ก็มารอแม่แล้วโอ้แม่เราทำอะไรแล้วโอ้ก็ตกใจอีกแล้วล่ะ เอา หญ้าแห้งพวกนี้เดี๋ยวพ่อจะเอาไปข้างล่างเหรอ เอาสวัสดีครับละโอ <laughs> โอ้ก็สวัสดีครับละโอแล้วแม่ละโอ แม่ก็ไปด้วยโอ้จะไปก็แม่เอาไปแม่ละโอคนชวนแล้ว
รอเหรอ โอ้
ชวนแม่เข้าบ้านแล้วแม่ไม่ไปง่ายหรอก
เมื่อเช้าก็รอ ไปไปเกี่ยว
ขนาดทำกล้องวงจรปิดก็ยังไปนั่งรอไปแม่เสร็จแล้วน่ะไปเร็ว ไปเร็ว ลุกขึ้น ว่าไงแม่ไปแล้ว เห็นไหมถ้าแม่ไม่ไปมันก็ไม่ไป โอ้ก็ขอร้องเข้าบ้านเลยล่ะแม่ก็ไม่พาไปสักทีล่ะ
ไปกันหมดอ่ะ
โอ้ยก็แต่มันยางขางเนาะ <laughs> แต่มันยางเฮี้ยงขางเนาะยานแต่เขาบ่มานำ
ไป ไปบ้านเรา ไปกินข้าวแล้วขอข้าว
เดี๋ยวก็ให้ข้าวกินแล้วอ่ะมันมืดจังเลยอ่ะพี่ตังก็นอนในบ้านแล้ว เด็กน้อยกินข้าวกับอะไรมาดูกันนะครับ โอ้โหต้ม หมูใส่แครอทนี่นะ ต้มหมูใส่แครอทเลยเหรอ แล้วก็กินอาหารเม็ดอีกเหรอ อ้าวแล้วใครกินอาหารเม็ดไม่ให้มันหมดอ่ะเนี่ย มดจะขึ้นเลยเนี่ย โอ้ย แม่ที่เข้าที่นอนเพราะว่าไม่เห็นนะ เนี่ยนะมาก่อนนะแม่น โอ้ก็หิวข้าวแล้วเราป๊าป๊าละโอ้เดี๋ยวก่อน รู้แล้วมาก่อน เร็ว เดี๋ยวไปใกล้พี่พี่นอนพี่เพิ่งนอน นะแม่นนะ แม่นนะยังบ่ไปกวนเอื้อยแล้วแม่นเป็นคนหูผู้ดีคือหยัง แม่นนะบ่อยากแนมหน้าป๊าป๊าแม่นคิ้วหนาแห้ง <laughs> เบิ่งติล่ะ โอ้ เวลาเห็นกล้องก็เป็นอย่างนี้แหละไปแล้วโอ้ย บักอ้วนเนี่ย ฮะ จะให้กินข้าวแล้วล่ะมากินข้าวลูกมา โอ้ครับแม่นมา เร็วมากินข้าวเด้อ มากินข้าวเด้อ เดี๋ยวก็กินข้าวแล้ว แม่ทำอะไรกินเนี่ย โอ้ต้มมะเขือ ต้มมะเขือกินกับป่น พี่ต่างนอนแม่ดิ๊กก็นอน ทำไมนอนแต่วันแท้ ฮะ นี่ก็เล่นเมื่อยดิ๊กก็ไม่อยากเล่นนะวันนี้ก็เลยมานอนเลยอ่ะ ดิ๊กจะประชนใจยังทั้งนั้นเลยดิ๊กนอนอย่างเดียวเลยเนี่ย วันนี้หนูอาบน้ำวันนี้เด็กน้อยอาบน้ำแล้ว หลังจากไม่ได้อาบมา5 วันแล้วใช่ไหม ใช่ไหมแม่ดิ๊ก แม่ดิ๊กไม่อาบน้ำมากี่วัน บาดแผลตั้งแต่เด็กจนโตแล้วเนี่ย ไม่รู้ใครฟันหน้ามาเนี่ย ตั้งแต่เป็นหมาจรนะเนี่ย ฮะ ตั้งแต่หนูเป็นหมาจรใช่ไหมลูก บาดแผลเนี่ยทำไมมันคมลึกจังเลย เนี่ยนะครับทุกคน แม่ดิ๊กเนี่ย ผ่านการเป็นหมาจรมาก่อนนะเนี่ย กว่าจะได้มาอยู่บ้านด้วยยายไปเจออยู่ข้างถนนแล้วก็เก็บขึ้น หน้ารถมา พุงโลก้นรีบใช่ไหมแม่ดิ๊ก พุงโลก้นรีบใช่ไหม จนตอนนี้มาเป็นหมูอีแอดแล้วเนี่ย มาเป็นหมูแล้ว จากหมาจรสู่หมาบ้านจากหมาจรสู่หมูบ้านใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ